Score Condition ด้วยนะคะ ก็คือการให้ นี้ของแพงผักแพงอันนี้รุ่งเรือง
รุ่งเรืองมีลายอุณาโลมที่หน้าผาก
รุ่งเรืองใช่ รุ่งเรืองเมื่อวานเดี๋ยวเพิ่งโพสต์ภาพรุ่งเรืองสมัยหนุ่มๆไปหล่อเฟี้ยวนะจ๊ะคนนี้
มียันอุณาโลมกลางหน้าผาก
<laughs> รุ่งเรืองนี่เคยเห็นสมัย
อันนี้แก้วหนอแก้วหนอ
หนุ่มๆไหม
แก้วเบิ้ม
ใช่อันนี้แก้ว พี่แก้ว
พี่แก้ว
ปิ้งไก่
พี่แก้วจะเลี้ยวไปไหน
พี่แก้วไปกินหญ้าก่อน พี่แก้วไปกินหญ้าก่อน
<laughs> กันเหน็บมันยังไม่พอใจอีก
ไม่ <laughs> พี่แก้วรอก่อน แก้วรอพี่ไงเคยได้ยินไหมพี่จ้าพี่
ตอนนี้รอคิวชั่งน้ำหนักอยู่นะครับกดดันรถยาคันนี้อยู่
ใช่ คือเครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้นะคะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก ช้างเครื่องชั่งน้ำหนักรถได้ด้วยนะคะ รถนี่คือรถอาหารช้างนะแล้วก็ชั่งน้ำหนักเราก็ได้ถ้าเราอยากได้น้ำหนักอะไรที่แบบไม่เป็นความจริง <laughs> ใช่
สเกล5ปัดขึ้น
บวกลบ 5ถ้าสมมติว่าหนัก54เขาจะปัดขึ้นไป55ทันที ช่วงนี้นะคะก็หลายที่เนาะอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของอาหารช้างขาดแคลนนะคะเมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสนะคะพูดคุยกับคุณหมอต้อมของเรานะคะหรือว่าหัวหน้าฝ่ายของเรานั่นเองนะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยที่จะตามมาหลังจากที่น้ำท่วมนะคะก็คุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วโรคที่เกิดกับช้างเนี่ยใกล้เคียงเทียบกันกับคนเลยนะโรคมือเท้าปากเอ่ยก็มีนะคะโรคแหล่งน้ำที่สกปรกเอ่ยติดเชื้อเอ่ยโอ้
พี่แก้วโวยพี่แก้วโวย
นี่พี่แก้วร้องเพลง พี่แก้วนะพี่แก้วแก้วเขาเป็นลูกของแม่สิงขอน แล้วตระกูลแม่สิงขอนไม่ว่าจะเป็นเนื้ออุ่นเขลางเขา มีนิสัยประมาณนี้ค่ะจะชอบส่งเสียงไดโนเสาร์นะ พายรุ่งเรืองหนักเท่าไหร่เอ่ยแม่มาเดาแม่มาเดาขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้
โดนบังเดี๋ยวเราให้เขาเขียนช็อกที่ข้างตัว
ใช่
เท่าไหร่ 5,000เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ ได้ยินว่า95เดี๋ยวเขาจะเขียนอยู่
รถย่าบังอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วเดี๋ยวไปจับใบดำใบแดง
เอาป้าขอนป้าขอนมา
อ๋อมีหน้าพี่แก้วร้องเห็นแม่นั่นเอง มา
ป้าขอน สิงขอน
ป้าสิงขอนี่แม่สิงขอเราจะเดินขึ้นตาชั่ง โดยที่ พี่คาดว่าหนักเท่าไหร่
เดินแบบสับๆ
นี่ คนสวยของจริงเดินแบบมิสแกรนนะคะ กระแสตอนนี้ค่ะมิสแกรนเป็นไงบ้างเอ่ยเมื่อวานตามแต่ว่า ไปตามข่าวอื่นนะคะ
พี่แก้ววางยาก่อนพี่แก้ว
เขียนก่อนรุ่งเรืองหนักเท่าไหร่คะพี่ควานรุ่งเรืองหนักตัวไหนเจ้า279 2795ควาน
นับควันแล้วเนาะรอบควันแล้วเนาะ
<laughs> ควาน70เลยเหรอ
รุ่งเรือง
นี่ไผ่รุ่งเรืองนะคะไผ่รุ่งเรืองนะคะอ่ะตามแม่สิงขอนไปเห็นไหมเขาบอกแล้วสตรีเป็นผู้นำ <laughs> อ่ะต่อไปพี่แก้วของเรากันบ้าง
พี่แก้วหยุดก่อนพี่แก้วหยุดก่อน
เดี๋ยวพี่แก้ว <laughs> พี่แก้ว
<laughs> เอาหญ้าไปวาง
อ๋ อยามันหนักเนาะ10 โล 10 โล
มีความเอาหญ้าไปวางก่อนนี่
เรียกแม่เหมือนเนอร์เรียกแม่เลย
2945
อ่ะ
น่าจะ 2845
พลายแก้ว ขึ้นชกที่2845 2945ลบควานไป
ลบควันลบโซ่ก็เอาร้อยลบร้อยเลย
ลบไป 100เลยนะคะโซ่ก็หนักอยู่นะอ่ะพี่แก้วบอกเอาไหนอาหารไม่เอานี่อยู่ข้างล่าง กินต่อกินต่อไผ่รุ่งเรืองนะคะเมื่อสักครู่
แล้วทำไมต้องฉี่ตามทาง
อ๋ออันนี้ต้องแกบต้องแกบอันนี้เรียกว่าระบบแกบ
ก็คือเอาสิงขอนมาด้วยงั้นเหรอ
ระบบคุม เอาสิ่งของมาด้วยก็คือช้างบางเชือกเขาต้องมีช้างข่มก็เข้าใจไหม
อ๋ออย่าอะไรเยอะนะอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วต้องมีแบบช้างข่มด้วย
ดูสิหมอ mentor ต่างๆหลบกันข้างหลัง
ทีมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีทีมเก็บภาพด้วยนะจริง
เราก็ต้องหลบ เผื่อเขาจะพังโต๊ะขึ้นมา ก็ต้องหนีให้ทัน
มา เพื่อแบบว่าเขาอาจจะมีเต้นบนโต๊ะอย่างนี้ก็เลยแบบยกพื้นที่ให้ก่อน
เออ
<laughs> อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะถ้าเป็นช้างตัวผู้ช้างเพศผู้ช้างงาเนาะเราก็จำเป็นจะต้องมีการมัดนะคะอาจจะเป็นมัดบริเวณลำคอหรือบริเวณขานะคะให้ชิดกับอุปกรณ์ของเรานะคะก็คือจะเป็นคอกนะคะเป็นคอกที่เอาไว้พิงได้แล้วก็มัดได้ป้องกันการเหวี่ยงได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนของการตรวจสุขภาพนะคะของโรงพยาบาลช้างนะคะเป็นการตรวจสุขภาพช้างภายในศูนย์ของเรานะคะในรอบ4 เดือนนะวันนี้ก็เป็นกลุ่มช้างแท็กซี่ช้างโตเต็มที่นั่นเองนะคะขอบคุณคุณแนทณธิดาสำหรับดาว100 ดวงนะคะสวัสดี 1,000 ท่านที่รับชมอยู่นะคะวันนี้แอดนาเดียกับแอดกระต่ายนะคะมาประจำการสำหรับ Daily Life นะคะพาทุกท่านมาดูการตรวจสุขภาพของช้างค่ะวันนี้เป็นคิวของกลุ่มช้างแท็กซี่นะคะหรือว่ากลุ่มช้างโตเต็มที่ให้บริการนั่งช้างแบบดั้งเดิมนะแบบนั่งแหย่งแล้วก็ให้บริการสำหรับเข้าโปรแกรมด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มช้างกลุ่มนี้เป็นกลุ่มช้างสุขภาพแข็งแรงโตเต็มที่เป็นกลุ่มช้างบริจาคเลือดด้วยแม่สิงขอนนะคะที่มีตัวเลขติดอยู่ด้านข้างอันนี้ไม่ใช่บาร์โค้ดนะคะ <laughs> สา 015 และไม่ใช่เป็นการใบ้เลขแต่อย่างใดนะ
<laughs>
<laughs> เป็นน้ำหนักของแม่นั่นเองนะก็ เป็นกลุ่มช้างที่สามารถบริจาคเลือดช่วยเหลือช้างที่ไม่สบายเชือกอื่นๆได้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลช้างของเรานะคะ ลูกกบจะอยู่แก๊งกับแม่วางค่ะ
จะมาวันไหนนะ
ลูกกบอยู่แก๊งแม่วางวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ8หรือเปล่า
แปด
8พรุ่งนี้วันที่9จะมีทีมหมอไปเชียงใหม่เนาะเอาอาหารช้างไป
อ๋อทีมช้างงาบอยแบนด์ยังไม่มาใช่ไหม
มอบให้ ทีมช้างงานบอยแบนด์ยังไม่มาเดี๋ยวลองถามกระซิบถามคุณหมอ หมอซาคะทีมกลุ่มช้างแม่วางนี่มาเมื่อไหร่นะคะ ต้องหาหมอโบ ได้ อันนี้วันนี้เป็นแท็กซี่อยู่น่าจะอีก 2-3 วันเนาะ ต้องตามคิวนะคะตามคิวนะคะเราก็จะมีช้างอยู่หลายกลุ่มนะคะอันนี้จะเป็นเมื่อวานเป็นกลุ่มช้าง นักเรียนนะคะก็จะมีช้างวัยเด็กเนาะตั้งแต่วัยเด็กๆ3 4 5 ขวบขึ้นไปนะคะวันนี้ก็จะเป็นช้างกลุ่มวัยผู้ใหญ่เลยนะคะวัยผู้ใหญ่ก็จะโตเต็มที่แล้วนะคะการตรวจสุขภาพร่างกายช้างเราก็จะมีการ ให้ body score condition ด้วยนะคะก็คือการให้ เรียกว่าเป็นการคำนวณว่าช้างเนี่ยมี body score ที่เท่าไหร่เราจะมีอยู่5คะแนนจะมี5คะแนนด้วยกันนะคะก็ระดับจะเฉลี่ยอยู่ที่3 3.5 โดยประมาณนะคะ body score condition ของช้างนะคะ ทีนี้เราก็มีช้างพลายช้างเพศผู้ช้างงานะคะ มีช้างดุนะช้างมีประวัตินะคะช้างพิการช้างของกลางฝากเลี้ยงนะคะช้างที่เจ้าของนำมาฝากก็มีแล้วก็รวมไปถึงเราก็ยังได้รับภารกิจนะคะให้ดูแลช้างที่เป็นช้างสำคัญของพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ อยากให้อธิบายเรื่องโซ่ตะขอเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะเดี๋ยวอธิบายให้นะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะวันนี้เรามาดูเรื่องราวของการตรวจสุขภาพช้างกันบางท่านอาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเวลาช้างไม่สบาย พามาโรงพยาบาลยังไงนะแล้วก็เวลาแบบว่า จะเจาะเลือดช้างเนี่ยทำยังไง วันนี้เราก็มาดูกันนะคะซึ่งพื้นที่โรงพยาบาลช้างของเราที่นี่ก็เป็นโรงพยาบาลช้างที่รับรักษาช้างฟรีนะคะเราเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะเราก็มีทั้งงบประมาณนะคะที่สนับสนุนในเรื่องของอาหารเรื่องของยารักษาโรคนะคะแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีพันธกิจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกไปช่วยเหลือชีวิตช้างมีหน่วยช่วยชีวิตช้างที่หลายท่านก็เพิ่งจะเห็นตามสื่อต่างๆไปนะคะที่เราได้มีการออกไปช่วยช้างที่เชียงใหม่เนาะแล้วก็รวมไปถึง เรายังมี mobile clinic นะคะซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีทีมคุณหมอบางส่วนที่จะขึ้นไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปตรวจสุขภาพช้างหลังจากน้ำท่วมด้วยนะคะแล้วก็ ยัง รักษาช้างนะคะไม่คิดค่าบริการมีที่พักให้ควานที่พาช้างมาด้วยนะคะมารักษาด้วยนะคะเพราะว่าแล้วก็อาหารช้างยาตรงนี้ฟรีหมดเลยนะคะมารักษาได้โรงพยาบาลช้างของเราไม่ได้มี1แห่งนะคะมี2แห่งด้วยกันทั้งลำปางแล้วก็กระบี่นะคะ So right now in you're watching that we have a Rung Ruang. So this is a so we can say that he a bit aggressive. So when he was young, a teenager one, but now he growing up become adult time. So he more calm down. So when he was a teenager, he was in our one a gangster that he like to fight or battle with other males or blue elephants. So this is the way how we can take some blood sample and check the disease from the elephant. So some of you may curious like how we can control a giant animal the weight like 3,000 to 4,000 kilogram, and especially if they are tusker elephants, so we can like restrain them. So we need to use some equipment to restrain an elephant for emergency case. So some people might thought like, oh, the hook that they're holding in their hand that might abuse or harmful elephant. But actually, so this is or the mahouts, they respect for the hook because they believe that this is the tool that they're working with and also can help them, can protect them from any dangers, and also can control an elephant in emergency case. And you can see that we have two elephants. So one elephant is a male to control other one tusker elephant. <clears throat> แม่สิงขอนกำลังคุมผู้บ่าวนะคะ นี่คือพลัง
ตอนนี้ใครแก่กว่าใครอ่ะ
ของสตรี สิงขอนกับรุ่งเรือง น่าจะไล่ๆกันไหมแต่ดูเหมือนรุ่งเรืองแก่กว่ารุ่งเรืองก็40กว่า50
feel เหมือนว่าแบบแม่สิงของเป็น
เหมือนสิงขอนน่ะหนุ่มกว่า
แต่เขาถ้านับก็คือ feel เหมือนแม่ปลาแรกเงี้ยเหรอ
ใช่ก็
ชาฝูง
ประมาณนั้นค่ะ
ก็คือ
คือสามารถแบบว่ามีอิทธิพลในการควบคุมได้ <laughs> แกบได้ เหมือนเมื่อกี้ไงแม่พุ่มพวง
อ่า
มากับสามพรานกับพงใช่ไหมอันนี้แม่สิงขอน
เพิ่งรู้ว่ามี trick อย่างนี้ด้วย
มาคุม หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นแบบคู่รักกันหรือเปล่า <laughs> มาคุมแฟนทำงาน <laughs> ใช่ไหมเอ่ย ก่อนจะมาเป็นพ่อทูเป็นผู้ช่วยโรงพยาบาลมาก่อนใช่แล้วค่ะพี่นุกเคยพี่ควานนุกเคยอยู่ เป็นผู้ช่วยคุณหมอเป็นควานที่อยู่ในส่วนของโรงพยาบาลช้างค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ช่วยคุณหมอนะคะเพราะว่าเวลาที่มีช้างมารักษาเขาก็จะมีควานติดตัวมาด้วยแค่หนึ่งท่านเนาะควานบางท่านเนี่ยไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้นะคะเนื่องจากว่าจะเป็นกลุ่ม ชาติพันธุ์นะคะเราก็จะมีล่ามนั่นก็คือพี่พักแคร์ของเรานั่นเองผู้มากความสามารถนะคะเป็น entrepreneur นะคะช่วยแปลภาษาให้นะเพราะว่าคุณหมอต้องซักประวัติควานนะคะไม่สามารถซักประวัติช้างได้
หมายถึงเอาความปวดหัวทั้งหมดไปให้พี่พระแคร์
<laughs> แล้วพี่พระแคร์ว่าพี่พระแคร์ต้องแปลจากควานใช่ไหมจากควานเป็นภาษาไทยแล้วแปลจากภาษาไทยคุณหมอให้เป็นภาษาของควาน <laughs> สื่อสารกันเป็น entrepreneur อย่างดีเลยนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงถ้าที่ศูนย์พ่อถอดเกงเดินจูงชิวๆยังได้เลยฮะพ่อถอดเกงเดินจูง อ๋อ ถ้าแม่วางมาหมอต้องใส่ชุดเกราะไหม ที่นี่ของเราหมอไม่ได้ใส่ชุดเกราะแต่หมอใส่เสื้อกราวนะคะ
ถ้าแม่วางมาหมอก็จะหลบตามเสา
นี่เขาบอกว่ามีเมียมาคุมหรือเปล่าคะ เจคนนี้เราบอกว่าเจขอนเจภูมิคุมหนุ่มบาร์โฮสในเครือตรวจสุขภาพ เป็นบาร์โฮสเลย สวัสดีแม่เอค่ะ สวัสดี คุณหมูดาวนะคะ สวัสดีคุณ